สวัสดีครับ ช่องเขยเมืองขอนวันนี้จัดไปครับเมนูแกงกะทิเห็ดแห้งใส่กุ้ง เมนูที่ไม่ได้หากินกันง่ายๆครับ ไปลุยกันเลย จากนั้นก็ทำการต้มเห็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกงไม่เยอะนะ ผมใช้แค่ประมาณประมาณนี้พอ โอเค เอาแค่พอทานนะ เติมน้ำครับ โอ้ ต้มเห็ดเพื่อล้างทำความสะอาดนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เห็ดเดือดมาสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างน้ำเปล่านะ เพื่อทำความสะอาดให้มันสะอาดยิ่งขึ้นนะครับ มาครับ หลังจากล้างเห็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เราจะมาเริ่มทำการแกงเห็ดกัน เดี๋ยวผมจะใส่น้ำกะทิลงไปก่อนเพื่อผัดพริกแกงนะครับ จากนั้นก็พริกแกงครับ เดี๋ยวคนให้พริกแกงละลายไปเลย อืม สีสวยเลยเนี่ย เริ่มแห้งแล้ว นะครับเติมน้ำกะทิลงไปเลย เดี๋ยวเราสักครู่ ให้พริกแกงเดือดก่อนนะฮะ เอาละครับพริกแกงเดือดแล้วใส่เห็ดกันเลยเห็ดแห้งที่เราเอาไปล้างนะ สีสวยมาก หลังจากที่ผมปรุงจนได้ที่แล้วนะผมจะใส่กุ้งแล้วครับ นี่เลย ตามด้วยใบมะกรูด
อื้อหือน้ำแกงเข้มข้นมากเลยนะ ถ้าใครชอบแบบไม่เข้มข้นมากก็อาจจะเติมน้ำสักเล็กน้อยนะครับ ต้มอีกสักพักก็ได้ที่แล้วครับ พร้อมทานได้เรียบร้อย ตักใส่จาน อื้อหือ กุ้งตัวใหญ่ๆเน้นๆ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับ